เหลือมหากริรูปาวจรกิริยาจิต ใน รูปาวจรจิตทั้งตัวรูปาวจร กุศลรูปาวจรวิบากพวกเรามีสิทธิ์ใช้ได้ตรงนี้ แต่รูปาวจรกิริยาจิตเนี่ยเป็นจิตของพระอรหันตาเจ้าทั้งหลาย งั้นคนที่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เวลาท่านทำฌานสมาบัติฌานสมาบัติของท่านก็เป็นรูปาวจร กิริยา ถ้าท่านได้ปฐมฌานก็เป็นรูปาวจรกิริยาปฐมฌาน ได้ทุติยฌานก็เป็นทุติยฌานกิริยาได้ตติยฌานก็ทุติยฌานกิริยาได้ตติยฌานได้จตุตฌานก็จตุตฌานกิริยาได้ปัญจมฌานก็คือปัญจมฌานกิริยาเกิดกับท่าน แต่ท่านไม่มีวิบาก นะต้องเข้าใจอย่างนั้นท่านไม่มีวิบากเพราะว่ากิริยาจิต เป็นจิตที่เกิดขึ้นกับพระอรหันตาเจ้าทั้งหลายก็ไม่ต่างอะไรกับกุศลหรอก แต่เพราะเกิดขึ้นในกระแสชีวิตในขันธสันดานของพระอรหันต์ทั้งหลายก็เลยไม่ให้ผลเป็นวิบากอีกต่อไปใช่ไหมเป็นไปลักษณะนี้ ทีนี้ประเด็นก็คือว่าในปฐมฌานภูมิ3ปัจจุบันมีพระอรหันต์อยู่ไหม มีอยู่ ในทุติยฌานภูมิก็มีตติยฌานภูมิก็มีจตุตฌานภูมิก็มี นะ ในอรูปฌานก็มีแม้แต่ในพระ ในสุทธาวาสก็มีพระอรหันต์อยู่ ฉะนั้นพระอรหันต์ทั้งหลายที่อยู่ในปฐมฌานภูมิทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้น ท่านก็ ปฏิสนธิของท่าน ก็เป็นปฏิสนธิก็เป็นวิบากนั่นแหละบางทีท่านเป็นพระอริยะเนี่ย เป็นพระโสดาบันสกทาหรืออนาคาก็แล้วแต่ท่านไปเกิดในภพภูมินั้นๆและท่านไปทำอริยมรรคอริยผลให้เกิดขึ้นต่อยอดของท่าน ไปต่อยอดแล้วท่านก็ได้บรรลุฉะนั้นวิบากของท่านก็อยู่ในภพภูมินั้นก็มีอยู่ อย่างนี้ก็มีอยู่ฉะนั้นในสังสารวัฏเนี่ยจึงบอกว่าพระอริยะมีมากมาย นับไม่ถ้วน ยกเว้นในมนุษยภูมิซะแล้วเนี่ยหลังจากพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นมาแล้วพระธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยแผ่ขยายไปทั่วชมพูทวีปใช่ไหม แล้วก็สงสาวกพระพุทธเจ้าประกาศหลักการของพระรัตนตรัยที่เป็นพระโสดาบันกันนับไม่ถ้วนเป็นพระสกทาอนาคาแม้พระพุทธเจ้าแสดงธรรมบรรดาเทพเทวดาทั้งหลายบรรลุนับไม่ถ้วนฉะนั้นหมู่สัตว์ทั้งหลายที่เกิดในภพภูมิต่างๆเนี่ยพระอริยะมากมาย มากมายนะต้องใช้คำว่ามากมายยุคพวกเราเนี่ยเป็นยุคที่น่าตื่นเต้นโดยซ้ำไปจริงๆแล้วมีพระอริยะอยู่รอบตัวเราเยอะแยะไปหมดแต่โดยมากอยู่คนละภพภูมิกับเราโดยส่วนใหญ่อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นเขารู้เห็นการกระทำของพวกเราไม่แปลก ไม่แปลกแต่เพียงว่า เราเนี่ยจะสามารถขวนขวายประพฤติปฏิบัติเขาบอกเทวดาเนี่ยนะ พอรู้ว่าพวกเราเริ่มศึกษาธรรมะถูกต้องเนี่ยเขาเริ่มอนุโมทนากับเรา เริ่มอนุโมทนาแล้ว พอเริ่มปฏิบัติเนี่ยเขาจะสาธุเป็นครั้งที่สอง เริ่มลงมือปฏิบัติถูก แล้วก็เมื่อเราได้บรรลุ เป็นพระโสดาบันสกทาเป็นต้นเนี่ยเขาก็โมทนาเป็นครั้งที่3อย่างนี้เป็นต้นเขาลุ้นพวกเราอยู่ตลอดเวลานะ เขาลุ้นพวกเราตลอดเวลานะว่าแต่โดยมากเนี่ยเขาจะจิตห่อเหี่ยวทำท่ามานั่งเรียนกันโหโหทำท่าโมทนาสักพักนึงโดดหนีซะแล้ว <laughs> ว่าไม่เอาจริงเลยอะไรเงี้ยทำท่าจะเรียนเรียนเรียนทำท่าจะศึกษาจริงๆยังอ้าวนะเขาไปนอกลู่นอกทางแล้วเนี่ยท่านเขาสายหน้าโอ้โหมนุษย์อ่อนแอในยุคนี้เขาจะคิดอย่างเงี้ยทั้งที่มนุษย์เนี่ยมีศักยภาพนะ แต่ด้วยการที่เรายังไม่ได้ข้อมูลที่ดีได้หลักการที่ดีได้ข้อประพฤติปฏิบัติที่ดีนี่แหละมันไปไปมาเราก็ท้อกัน หดหู่กันอะไรอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นตรงนี้เป็นเครื่องวัดพวกเรามากว่าเราจะสามารถขวนขวาย ในการที่จะดำเนินชีวิต พิชิตกิเลสไปสู่ความพ้นทุกข์ได้หรือไม่นี่แหมเป็นเครื่องวัด กระแสความคิดกระแสชีวิตของหมู่พวกเรามากจริงๆในยุคแบบนี้ เราลองนึกอย่างนี้ว่า 2,500 กว่าปี 2,563 ปีหลังพุทธปรินิพพานมาเนี่ย ไม่กี่วันนะ ไม่กี่วันเลยท่านสวรรค์ชั้นสูงๆหรือตบนพรหมเนี่ยยังไม่ถึงวันเลยเงี้ยเป็นต้น ฉะนั้นน่ะเขายังอุ่นๆอยู่เลยนะ ที่เขาเพิ่งบรรลุธรรมแล้วเขาไปเกิดบนโน้นที่เขายังไม่เป็นพระอรหันต์ยังไม่ปรินิพพานเนี่ย เขายังอุ่นๆอยู่เลยอ่ะว่างั้นเถอะ มันพวกเราเนี่ยเกิดมา25ชั่วคนเอง จากพระพุทธเจ้ามาถึงเราเนี่ย100 ปี1ชั่วคน100 ปี1ชั่วคน25ศตวรรษนี่ไหม 2,525 ไม่เกิน26ชั่วคนแค่นี้เองเราห่างจากพระพุทธเจ้าแค่นี้เองนะไม่ได้ห่างอะไรมากนะ25ชั่วคนเองนะ นั้นยกนี้ยังโอเคอยู่ ยังเพียงแต่ว่าเราจะ มองมิติของชีวิตยังไงอย่างเงี้ย ถ้ามองมิติของชีวิตได้ถูกต้องดีงามเนี่ยโอ้โหตรงเนี้ย เราก็มันดูอายุของเราดูความขวนขวายของเราดูช่วงวันเวลาของเราที่เหลือ แล้วก็ เราจะดำเนินชีวิตยังไงแต่นี่ต้องวางแผนให้ชัดแล้ว ว่าการที่เรา หนึ่งส่วนหนึ่งต้องหาทรัพย์ไว้กินไว้ใช้แต่ส่วนหนึ่งต้องปฏิบัติคุณความดีทั้งหลายประพฤติปฏิบัติดำเนินตามศีลสมาธิปัญญาเนี่ยจุดหมายศึกษาพระธรรมคำสอนให้เกิดความเข้าใจยังไงที่จะวางแผนชีวิตในการดำเนินชีวิตไปใน ถ้าเป็นไปได้ถ้าพ้นทุกข์ได้มันก็เป็นเรื่องที่ประเสริฐเลยใช่ไหม ขวนขวายจริงๆแต่ถ้าหากมันไม่ได้ก็จ่อแล้วถ้าเราทำขนาดเต็มที่อ่ะ <laughs> เต็มที่อ่ะใช่ไหม แม้ตายไปก็ยิ้มตายได้พวกนี้ไม่เคยห่วงอะไรอาวรณ์อะไรเลยว่างั้นฉันทำเต็มที่ในอัตภาพนี้ไม่เคยประมาทมัวเมาในชีวิตเลยเงี้ย ฉะนั้นพอเราจะตายบอกว่า ไม่ต้องมีใครมาอุทิศส่วนกุศลให้ว่าฉันทำฉันเต็มที่แล้ว <laughs> แต่เขาก็อุทิศให้ของเขาเป็นเรื่องหน้าที่ของเขาแต่เราเต็มที่ทำให้เต็มที่ และถ้าลุยเต็มที่ แปลว่าตามข้อมูลที่ถูกต้องแปลว่าเราก็ได้เปรียบงี้เป็นต้น นี่ต้องการให้รู้ว่าเราเรียนรู้เรื่องภพภูมิปฐมฌานภูมิ3ทุติยฌานภูมิ3ตติยฌานภูมิจตุตถฌานภูมิทั้งหลายเหล่านี้ นั้นพระอริยะเยอะมาก เอาขนาดว่าในยุคที่พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ พรหมในสุทธาวาสพรหมใช่ไหม ที่ลงมากั้นเสวตฉัตรเป็นต้นแล้วก็ในหมื่นจักรวาลทั้งหลายมาที่พระเจ้าเสด็จ ดำเนินด้วยพระบาทเปล่า7 ก้าว แล้วก็กล่าวอาสภิวาจาว่าอโคหมัสมิโลกัสสะ เชโถหมัสมิโลกัสสะเสโถหมัสมิโลกัสสะอายมติมาชาตินัตถิธานิปุณพโว แล้วบอกเราเป็นผู้เลิศ เราเป็นผู้เลิศ ที่สุดในโลกเราเป็นผู้เจริญเป็นพี่ใหญ่อะที่สุดในโลกเราเป็นผู้ประเสริฐ อันนี้บ่งบอกประกาศอะไรเนี่ย ประกาศความเป็นประกาศอิสระ เราสามารถมองได้ เพราะคนในยุคนั้นน่ะ บอกพรหมนี่เลิศพรหมนี่ประเสริฐพรหมนี่เป็นคนสู้สูงสุด ท่านบอกว่าไม่ใช่ ไม่ใช่พรหมสูงสุด ท่านบอกว่ามนุษย์เนี่ย ใช่ไหมท่านประกาศถึงหลักธรรมะเนี่ย ธรรมะนี่เลิศธรรมะนี่ประเสริฐธรรมะนี่สูงสุด ถ้ามนุษย์เนี่ยสามารถฝึกตนเองเข้าถึงโลกุตตรธรรมได้ก็เป็นผู้เลิศที่สุด เป็นผู้ประเสริฐเจริญที่สุดเป็นผู้ประเสริฐที่สุด กรณีในลักษณะอย่างนี้เราก็จะเห็นว่าอ๋อเนี่ยเป็นการประกาศยืนยันในกรณีที่จะฝึกตนเนี่ย ว่ามนุษย์จะฝึกตนเองให้เป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้เจริญที่สุด ในอัตภาพนี้ในชาตินี้ นั้นเวลาเรานึกถึงที่ประสูติของพระพุทธเจ้ามันก็ได้จิตสำนึกในการฝึกใช่ไหม จิตสำนึกในการฝึกแล้วเนี่ยเห็นไหมว่า สำนึกในการที่ฝึกแล้วตอนตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเนี่ยตรัสรู้เป็นเรื่องของปัญญาเป็นเรื่องของโพธิตรัสรู้อริยสัจสี่ งั้นพอมองอย่างนี้เราจะเห็นว่าอ๋อเนี่ยมนุษย์ต้องมีปัญญาถึงจะสามารถตรัสรู้ได้ และมนุษย์สามารถฝึกได้เนี่ย ฝึกตัวศีลให้เกิดขึ้นสมาธิโดยเฉพาะปัญญาจนสามารถตรัสรู้ได้ อ๋อพอเรานึกถึงตอนตรัสรู้เราก็นึกถึงโอ้โหเนี่ยได้ตรัสรู้ว่าฝึกสามารถเข้าถึงปัญญาเป็นเครื่องตรัสรู้ได้มนุษย์สามารถฝึกตนเองเข้าถึงปัญญาตรัสรู้ได้อย่างที่พระพุทธเจ้า แล้วพอมีปัญญาเครื่องตรัสรู้แล้วพระพุทธเจ้ามีพระมหากรุณาโปรดเวไนยสัตว์ใช่ไหม ตอนปรินิพพานล่ะ ปรินิพพานก็นึกถึงความไม่ประมาท นึกถึงความไม่ประมาทอัปมาเทนะสัมปาเทถา บอกว่าหันทธานิภิกขเวอามันตยามิโววยธรรมาสังขาราอัปมาเทนะสัมปาเทถา บอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลาย บอกสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเนี่ยมองพูดถึงอนิจจลักษณะทุกขลักษณะอนัตตลักษณะสังขารทุกสังขารไม่เที่ยงมีอันเกิดขึ้นในเบื้องต้นแปรปรวนในท่ามกลางแล้วก็แตกสลายไปในที่สุด นี่สังขารเป็นแบบนี้สังขารเล็กสังขารใหญ่ ในสังสารวัฏเป็นแบบนี้หมดไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมสังขารของทุกสัตว์ทุกจำพวกล้วนไม่เที่ยงว่างั้นเถอะล้วนไม่เที่ยง ไอ้ที่ไม่เที่ยงนี่เป็นอะไรนี่บอกความจริงนะเนี่ยบอกอนิจจลักษณะบอกทุกขลักษณะบอกอนัตตลักษณะ บอกความไม่เที่ยงเป็นทุกข์บอกอนัตตา ท่านทั้งหลาย เมื่อเห็นความจริงอย่างนี้แล้วจงยังประโยชน์ตนนี่ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเอาแล้วแต่เนี้ย เอาแล้วประโยชน์ตนคือการเข้าถึงศีลสมาธิปัญญาใช่ไหม เนี่ยทำประโยชน์ตนนี่ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทแล้วยังประโยชน์บุคคลอื่นนี่ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เราก็ได้คือโอ้ประสูติเราก็ได้ฝึก ตรัสรู้ก็ได้ปัญญา ปรินิพพานก็ได้ความไม่ประมาทแหมได้หมดเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> มันนึกอย่างนี้ก็ได้หมดเลยใช่ไหมล่ะ โอ้ถ้านึกอย่างนี้ก็มีกำลังใจขึ้นมาแล้วทีนี้เอาละเราจะต้องเรียนรู้ฝึกฝนตนเองนึกถึงตอนประสูติโอ้ยมนุษย์ฝึกได้ <laughs> ต้องฝึกได้เป็นกำลังใจ ธรรมะสูงสุดต้องฝึกเป็นหน้าที่แล้วแต่นี้ มนุษย์สามารถมีปัญญาตรัสรู้ได้โอ้เราเห็นพระเจ้าตรัสรู้ แม้พระเจ้าจะปรินิพพานว่าไม่ประมาท อย่าประมาทถ้าเราจะตายอย่างนี้ตายแบบความไม่ประมาท เกิดความรู้อย่างนี้พองี้พอจะชัดเจนไหม พอชัดเจนนะ ฉะนั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเรียนเรื่องรูปกิริยา จิต แล้วก็จะได้ขึ้นอรูปาวจระ โอ้โห มีเรื่องราวให้ศึกษาเดี๋ยวเราเรียนเรื่อง รูปาวจระอรูปาวจระจบแล้วต่อไปจะเรียนเรื่องวิปัสสนาญาณที่จะเดินก็สู่มรรค เนี่ยนะ ว่าเราได้ฌานสมาบัติแล้วต่อไปเอาฌานสมาบัติเป็นฐานเดินวิปัสสนาญาณก็อีกกลุ่มหนึ่งเอาอุปจาระเป็นฐาน ไอตัว จิตตวิสุทธินี่เราเรียนเรื่องจิตตวิสุทธิกันอยู่ความบริสุทธิ์แห่งจิต จิตตวิสุทธิมีอยู่9อย่าง อุปจารสมาธิกับสมาบัติ8หรือสมาบัติ9เนี่ยเขาเรียกว่าเรียนเรื่องจิตตวิสุทธิความหมดจดหรือความบริสุทธิ์แห่งจิต ที่ไม่ให้นิวรณ์ทั้งหลายกุ้มลุมและทำจิตให้มีความ4ประการใช่ไหม4ประการก็คือว่า1มีพลัง ทำจิตให้มีพลังแข็งแรง เหมือนน้ำเหมือนการขึ้นอยู่บนยอดเขาแล้วก็เอาทำร่องน้ำแล้วก็ใช้น้ำ พุ่งลงมาเทน้ำลงมา น้ำจะพุ่งลงอย่างแรง นั้นจิตที่เป็นยอดเป็นเอกคตา เป็นมหคตจิตเป็นรูปาวจระจิตเรื่องรูปาวเป็นจิตที่มีพลังแข็งแรง สามารถพัดพาสิ่งที่มีควรพัดพาได้ เวลามนสิการไปในเรื่องอะไรเนี่ยมันจะแรงมาก อย่างทุกวันนี้เรามนสิการถึงอะไรเนี่ยจิตมันอ่อนมากมันเฉยมากสังเกตไหม มันไม่มีพลังพอเพราะแสดงว่าสมาธิเราอ่อนแอมากถ้าคนมีสมาธิแข็งแรงเนี่ย เราจะระลึกถึงใครเนี่ยฟุบไปในเรื่องนั้นเรามีพลังมากจะมีพลังมากนี่ตอนนี้เรายังฝึกไม่ได้ต้องฝึกให้มีพลัง สองก็คือว่าสงบ สงบราบเรียบ ซึ้งเหมือนกับบึงน้ำใหญ่ บึงน้ำใหญ่ที่ไม่มีลมพัดต้อง คือจิตไม่กระเพื่อม ตอนนี้ยังกระเพื่อมวุบวาบวุบวาบอยู่ใช่ไหม ทั้งความดีใจเสียใจทั้งหลายเนี่ยมากระเพื่อมอยู่ และประการที่สามก็คือใสสะอาดมองเห็นอะไรได้ชัด เห็นน้ำที่ใส ไม่มีริ้วคลื่นและไม่พอนะยังไม่มีฝุ่นละออง เป็นน้ำที่ใสสะอาดมองเห็นอะไรได้ชัดแต่ตอนนี้เรามองก็ไปในความรู้สึกก็ดีไม่ชัดมันขุ่น มันขุ่นด้วยอำนาจของกิเลสทั้งหลายกุ้มรุมอยู่ สุดท้ายก็คือว่านุ่มนวล นะ นุ่มนวลคล่องแคล่วอ่อนโยนเบา เหมาะแก่การใช้งาน เป็นจิตที่ไม่กระด้าง เป็นจิตที่ไม่หยาบกระด้างไม่เครียดไม่กังวลไม่กลุ้มเป็นภาวะที่จิตนุ่มนวลอ่อนโยน เหมาะควรต่อการเอาไปเดินวิปัสสนาญาณหรือเอาไป ทำสิ่งต่างๆให้เป็นประโยชน์ได้เนี่ยเรายังไม่ได้ภาวะจิตทั้ง4ประการนี้ ถ้าเราฝึกให้เป็นสมาธิที่กำลังเรียนรู้กันอยู่เนี่ยเราจะได้คุณสมบัติจิตทั้ง4ประการนี้ ถ้าได้จิตคุณสมบัติทั้งจิต4ประการนี้ได้นี่โอ้โหเดี๋ยวนี้ เราก็เป็นจิตที่มีพลังใช่ไหม จิตประเภทนี้จำอะไรก็ได้ระลึกอะไรก็ได้เวลาจะมนสิการเรื่องอะไรจะอยู่กับเรื่องนั้น แล้วมีพลังในเรื่องนั้น ฟังวันนี้ปุ๊บสามารถดูดเอาไปได้หมดเลยนะคนที่มีจิตมีสมาธิเนี่ยลองฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆฝึกสติฝึกสมาธิฝึกปัญญาเนี่ยจะมีพลังมากนี่เป็นต้น เนี่ยเราเรียนรู้ไปแล้วเราก็ได้มีโอกาสฝึกไปเรื่อยๆเชิญครับ
ตอนนี้เราเรียน ปริยัติ ในเชิงจิตตปรมัตถ์ ในเชิงปฏิบัติเนี่ยในภาคค่ำตอนทุ่มหนึ่งของท่านอาจารย์ตอนนี้บารมี30ทัศน์นี่คิดว่ามันก็เริ่มสรุปแล้ว เป็นไปได้ไหมครับว่าภาคค่ำเนี่ยท่านอาจารย์ต่อในเชิงปฏิบัติของวิปัสสนากรรมฐานได้เลยไหมครับ
<laughs> เอางั้นเลย เดี๋ยวเอาไว้คุยกันอีกที
ตอนนี้ อาตมาขอ ต้องเรียนว่าพระอาจารย์ก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพเท่าที่เราเห็นเนี่ยอาจจะดูไม่ออก ก็อยากจะให้ท่านอาจารย์ได้พัก สักช่วงหนึ่ง ก่อน
ก็เดี๋ยวก็ไว้คุยกันนะไม่ยากตรงนี้ ก็ดีนะเป็นข้อเสนอที่ดีว่า เป็นการได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องการเอามาฝึกกันยังไงใคร่ครวญยังไงปฏิบัติยังไงก็เป็นการเริ่มต้นกันได้ดี นะ ก็เป็นเรื่องที่ดีเป็นการพักการปฏิบัติก็คือการพักผ่อน งั้นก็มีอะไรเพิ่มเติมไหมไม่มีก็เดี๋ยวกราบพระกัน โมทนากับท่านทั้งหลาย ขออานุภาพแห่งคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ จงคุ้มครองกระแสชีวิตนำพากระแสชีวิตโยมญาติมิตรให้ดำเนินไปตามมรรคาของพระชินเจ้าคือมัชฌิมาปฏิปทา รู้ถึงอนุปาทาปรินิพพาน คือการสิ้นจากกิเลสและกองทุกข์ด้วยกันทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุสาธุสาธุ
ไหว้พระกัน
ขอเราท่านทั้งหลายเตรียมตัวกราบพระบูชาพระพร้อมกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ขอเราท่านทั้งหลายกราบพระอาจารย์สมทบพระกโมพร้อมกันอีกครั้ง กราบ กราบ กราบ
ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระบรมศาสดาทรงตรัสว่ามนุษย์เป็นอันมาก เมื่อเกิดมหันตภัยคุกคามคือ ความเกิดมหันตภัยคือความแก่ความเจ็บความตายความโศกความร่ำไรลำพันธ์ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจแล้ว เกิดมหันตภัยคือโรคภัยระบาดแผ่นดินไหวน้ำท่วม คือกิเลสรุมเร้าทั้งหลาย มนุษย์เหล่านั้นก็หาต้นไม้เป็นสรณะบ้างภูเขาเป็นสรณะบ้าง หาพระอินทร์พระพรหมเป็นสรณะเป็นต้นบ้างพระบรมศาสดาทรงตรัสว่านั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมนั่นไม่ใช่สรณะอันสูงสุด เมื่อประชาสัตว์อาศัยสรณะเหล่านั้นแล้วไม่สามารถพ้นจากมหันตภัยมหันตทุกข์เป็นต้นได้ ส่วนบุคคลใด เข้ามาถึงพระพุทธเจ้าถึงพระธรรมถึงพระอริยสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งเป็นเครื่องกำจัดภัยได้จริง เข้ามาศึกษาฝึกฝนประพฤติปฏิบัติเดินตามรอยบาทพระศาสดาจนสามารถแทงตลอดทุกขสัจด้วยการกำหนดรู้สมุทัยสัจจะด้วยการละประหารให้หมดสิ้น นิโรธสัจจะด้วยการทำให้แจ้งมรรคสัจจะด้วยการเจริญอบรมจนสามารถทำตนเองให้เข้าถึงโลกุตตรสรณคมได้อย่างแท้จริง พระบรมศาสดาทรงตรัสว่านั่นแหละเป็นสรณะอันเกษมนั่นแหละเป็นสรณะอันสูงสุดเมื่อประชาสัตว์อาศัยสรณะเหล่านั้นแล้ว สามารถจะพ้นจากมหันตภัยมหันตทุกข์เป็นต้นได้